ไม่ได้หากินง่ายๆนะเนี่ย ต้มใบหมักขันสดๆ นี่จ้ะ กำลังทอดเมี่ยงเนื้อจ้ะ เมี่ยงสุโขทัยของแท้โบราณโบราณดูคนทอดดิ <laughs> ยาย ยายเจ้าอี้ต้องอย่างนี้ครับ เมี่ยงโบราณ นี่เราแวะกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรายายทอดก่อน ทอดเสร็จแล้วก็ต้องไป ปั้นเป็นลูก
อ๋อไม่ใช่ค่ะเมี่ยงอันนี้จะไปใส่ข้ามอีกทีนึง
อ๋อ
เมี่ยงสุโขทัยอะค่ะ
เนี่ยสุโขทัย
จ้ะ
ไหนบอกให้ปั้นเป็นก้อนไงไม่ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ได้ปั้นค่ะอันนี้จะไปห่อเป็นคำๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เมี่ยงใบมัดค่ะ
เมี่ยงห่อเป็นคำๆนะครับนี่ครับเมี่ยงสุโขทัยของแท้ นี่ครับ ดูได้เนี่ย
ยังไม่ได้ลงถั่วค่ะคงจะลงมะพร้าวอยู่
รอไหม
อ๋อยายกำลังทำ
เนี่ยใหม่ๆเลย ใหม่สุดเลยพอทอดอันนี้มะพร้าวใช่ไหมยาย
ยายมะพร้าวไปใส่ถั่วเยอะอ่ะ
ทอดมะพร้าวแล้วก็ทอดถั่วต่อนะจ๊ะ
อ๋ออันนี้ก็ได้แล้วว่ายังไม่ถั่วแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ถั่วแป๊บเดียวไม่ได้ค่ะแป๊บเดียว
นาน
ถั่วต้องนานแต่ไม่แน่เดี๋ยวเผื่อได้ไม่เป็นไรจ้า
นาน
นี่
ขอสอนเผื่อได้เนาะ
ทอด
ถั่วถ้าเกิดคั่วแป๊บเดียวนะมันจะนุ่มมันจะไม่กรอบ
ไฟแรงไม่ได้อะ
นี่ไง
มันจะไม่เข้าในมันจะไม่นุ่ม
ไฟเบา
โบราณสุดๆครั้งแรกที่จะได้กินเมี่ยงสุโขทัยนะครับ ถ้ารอไหว เมี่ยงสุโขทัยใส่น้ำตาลปี๊บ
ๆเมี่ยงปากน้ำกับเมี่ยงอันนี้ก็คนละอย่าง
คนละอย่างกัน อันนี้จะมันถั่วปากนางเขาจะเป็นเคี่ยเป็นไส้ใช่ไหมถ้าถั่วมันเยอะๆก็ปากนางมันจะมันออกถั่ว
จ้ะ โอ้ อ๋อ
จะสามรสมันเปรี้ยวเค็มหวาน
อ๋อเพิ่งรู้
ถั่วอ้วนดีด้วยนะ
ถั่วไม่ใหญ่คัดก็ใหญ่เลยจ้ะ
อ้วนมาก
อ้วนมาก
ถั่ว เมื่อวานนี้เลย
จะได้แล้วเนี่ยจะเอาคันเป็นสอง
<laughs> วิธีห่อเมี่ยงสุโขทัยนะจ๊ะ อันนี้ใบดองแบบไหนจ๊ะยาย
ไม่รู้ว่าเขาตีทำเป็นมัดมาเนี่ย
เนี่ยเป็นมัดมาเนี่ย
มันหวานหรือมันยังไง
หวานหวานเค็มเค็มเอ้ยเค็มเค็ม
หรือเปรี้ยว
เขามัดใบมันแล้วอะไม่รู้
อ๋อยาย
ไม่รู้ว่าหวานหรือเค็มนะหรือเปรี้ยว
อ๋อแต่มันเป็น
เอาละ
ใบขม
ใส่แล้ว
ทางถั่วเขาใช้อมมาเนาะ ใช้อม
เป็นเมี่ยงสุโขทัยนะครับวิธีการห่อมาแล้วครับ
ไม่ค่อยเย็น
ถั่วกับมะพร้าว
ไม่เย็น มา
ใส่เกลือใส่
เห็นกันจะๆเลยนะ
เนี่ย
จะๆเลยนะครับ พี่น้อง
แต่ว่าแต่นี่เขา
นี่ ดูกันตั้งแต่แรกครับเมี่ยงสุโขทัยของแท้
ตัดไทยกับ
นี่
ดอง
แล้วก็ดอง
ก็ดองแต่ว่ามันใหม่ อันนั้นมันดองแบบ
นี่ ใส่น้ำส้มไปเลยนะจ๊ะ ใบเมี่ยงหมัก
เหมือนกัน
คนมามีกำลังใจให้ยายนะครับหลายคนเลย ของแท้ของแท้
อะไรอ่ะ
ครับ
หนูก็กินน้ำนู่นน่ะหนูอ่ะน้ำหนูอ่ะเปล่าอ่ะ
เอาน้ำตาลปี๊บใส่ ถั่วเอามะพร้าวใส่นะครับ
เราให้น้องกินให้น้องกิน
อ๋อจ้ะ
ลองกินดูว่ารสชาติเป็นไง
กิน
อ้าวชิม
ลอง
ชิมจ้ะชิมจ้ะ
กิน
ยายร้อนไหม
นี่
ไม่รอด
ให้น้อง
<laughs> เป็นไงจ๊ะ
ว่ารสชาติเป็นไงจะได้รู้
มันเป็นยังไงรสชาติ
เอาชิมชิม
นี่ยายบอกให้ชิมนะครับ
มันหวานหวาน
นะครับ นี่ครับยายบอกให้ชิม
เค็มเค็ม เค็มใช่
อะไรล่ะ ได้ชิมทุกคนแหละ
หอมน้ำตาลขึ้นมาเลย
ใช่
อ๋อ
มัน
เป็นไง มันยังร้อนน่ะ
อืม ถั่วมันก็เลยไม่กรอบยายเขาบอกว่ามันยังร้อน
อืม
ไม่แบบว่าถ้ามันเย็นแล้วข้างในมันจะกรอบด้วย
นี่มันยังร้อน
อืม มือใหม่ๆนะ
เอา
ความเรียวนะครับผมห่อกันใหม่ๆสดๆ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณยาย
อ่ะรุ่นพญาลิไทยก็ต้องแก่กว่าพญาลิ
80 จ้า
80อ๋อนึกว่าอยู่สมัยพระยาลิไทย
ยายน่าจะ100 กว่าปีแล้วถ้าเกิดรุ่นพญาลิไทย
เนี่ยเมื่อก่อนต้องเป็นนางนพมาศแน่เลยเนี่ยดูทรงแล้วนะ น่าจะเป็นนางนพมาศเก่าอ่ะ
แล้วยายก็ให้แถมอีก ยายใส่ทีละสามคำเลยนี่
นี่นะครับเป็นกลวยๆครั้งแรกเลยเนี่ย
ตรงมา
ในรอบ40 ปีเนี่ยเพิ่งจะเคยกินครั้งแรก
ไม่ตองหมดแล้วกะ
แต่จะเช่าสั่งซื้อไม่ได้หรอก
เนี่ยก็ใบตองร้านยายหมดแล้วเนี่ย
ใส่รวมกันหรือแยกแยกถุง
ใส่ลงมาไปเลย
ห่อละ5 บาทนะคิดดูครับ3 คำ คุณยายเขาห่อจนใบตองหมดอ่ะคิดดูเลย
ไม่ตองก็ซื้อเขานะซื้อตลาดน่ะมันนี่
เนี่ยดูดิ โอ้เดี๋ยวตัดบ้านเรา
สั่งไม่ได้
มาส่งยายดีกว่าแลกกับเมี่ยงไหม
ทำน้อยๆประกอบกันได้
เออเมื่อก่อนคำใหญ่นะ
ใช่
ใหญ่มากเลยปั้นมาเริ่มเลย ยังปั้นนิดนึง
ใครมาเที่ยวสุโขทัยก็อย่าลืมนะครับเนี่ยร้านนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม